รัฐบาลจะดำเนินนโยบายปฏิรูปการศึกษาและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมต่อผู้เรียนแต่ละวัย และใช้ระบบเทคโนโลยีการศึกษาสมัยใหม่ จัดทำหลักสูตรและให้คำแนะนำที่เหมาะสม เพิ่มต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม
เพื่อดำเนินการให้สอดรับนโยบายเร่งด่วน กระทรวงดีโดยdepa เดินหน้าโครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย ขับเคลื่อนโมเดลการพัฒนากำลังคนดิจิทัลของประเทศ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างยั่งยืน
ซึ่งทาง DE เองเนี่ยได้ดำเนินการแล้วในระยะสั้นคือการขับเคลื่อน Global Digital Talent Visa ซึ่ง GDT Visa จะเป็นแม่เหล็กเบอร์แรงในการช่วงชิงทรัพยากรบุคคลด้านดิจิทัลจากต่างประเทศ ในสาขาที่ประเทศไทยกำลังขาดแคลน ผมเรียนว่าไม่ได้มาแย่งงานคนไทย แต่เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้คนเหล่านั้นเข้ามาอาศัย มาใช้ชีวิตทำงานอยู่ในประเทศไทย ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน ในระยะยาวเนี่ยได้เตรียมแผนงานที่จะรองรับการพัฒนาคนทุกกลุ่มของประเทศไทย ตั้งแต่เด็กเยาวชนต้องมีความรู้พื้นฐานด้าน coding แรงงานต้องได้รับการยกระดับทักษะดิจิทัลชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI Machine Learning Internet of Things Cloud Computing Software
พร้อมดำเนินงานใน 4 ด้านสำคัญ ประกอบด้วย ยกระดับห้องเรียน coding 1,500 โรงเรียนทั่วประเทศ โรงเรียนมีส่วนร่วมเพื่อความยั่งยืน เปิดรับการสนับสนุนจากภาคเอกชน เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนการสอน coding Reskill Upskill คุณครู สู่การเป็น Coding Coach 3,000 คน พร้อมกระจายกำลัง ถ่ายทอดทักษะแก่นักเรียนทั่วประเทศไม่น้อยกว่า 300,000 คนต่อปี Team Up ครู นักเรียน แสดงศักยภาพด้าน coding เพิ่มทักษะเข้มข้น ผ่านกิจกรรม Coding Bootcamp ต่อยอดสู่การลงสนามจริง ผ่านเวทีการแข่งขัน coding ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Coding War สร้างความตระหนักรู้ด้าน coding แก่ประชาชนทุกกลุ่ม พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าใจ เข้าถึง สนับสนุนลูกหลาน ผสานเทคโนโลยีที่หลากหลาย สู่การประยุกต์ใช้จริง ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึง coding ทั้งหมดนี้ถือเป็นการเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกของอุตสาหกรรมโลกใหม่ ผ่านการเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ด้านดิจิทัล รองรับความต้องการของประเทศ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย